น้อง อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะ มื้อนี้ว่าสิพามากิน อาหารอีสานเมนูบ้านบ้านเรานี่ล่ะค่ะ ปิ้งปลาดุกน้อยกับตำบักถั่วแล้วก็ส้มผัก ส้มผักกาดกับส้มผักเสี้ยน ผักเราก็มีผักอีตู่กับผักติ้วค่ะพี่น้องค่ะ มามาแซ่บแซ่บนำกันเด้อค่ะเด้อ ได้ปลาดุกมาสองไม้ สองไม้หีบค่ะ ปลาดุกน้อย มามาค่ะ กินกับข้าวเหนียวคือเก่าค่ะ มันจั่งเข้ากันเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ มาแซ่บแซ่บนำกันเด้อค่ะเด้อ ไผบ่ทันได้กินข้าวมาค่ะพี่น้อง อื้อหือ แซ่บเนาะค่ะ ตำบักถั่วกินกับผัก ผักอีตู่ค่ะ อืม เฮ็ดให้คิดฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะ เห็นเพิ่นปิ้งปลาดุกตัวน้อยน้อยใส่ไม้หีบแนวนี้ ปิ้งแห้งแห้งเด้อค่ะพี่น้อง อืม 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 กินได้เบิดโตเลยค่ะ อืม ยุบค่ะ อืม เมนูกินข้าวแซ่บเลยพี่น้อง อืม ส้มผักเสี้ยนค่ะ มันมีต้นแก่นำเด้อพี่น้องค่ะ มันแก่แล้วมันสิหยำบ่ได้ อือค่ะ อืม มีผักติ้วค่ะ ฮะผักติ้วบ่ค่อยงามปานใด เห็นผักติ้วแล้วอยากกินแกงเห็ดค่ะ <coughs> แกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ แกงเห็ดปวก <laughs> อยากกินเลยค่ะบ่ได้กินทันบ่ทันได้กินอยู่ค่ะปีนี้ อืม <coughs> เกะกะค่ะ เอาลงก่อนนะคะเนาะ <coughs> โอ๊ย <coughs> อืมขอโทษขออภัยค่ะ อืม แซ่บเด้อค่ะแซ่บแซ่บบ่บ่มันดอกค่ะเพราะมันตัวน้อย หัวค่ะ อืม <coughs> อืม อืมค่ะ อืม อืม อืมแซ่บค่ะ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อื้อ มื้อนี้กินข้าวแซ่บแฮงค่ะ <coughs> ก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ